โอเคนะครับผมอยู่ผม Ackerman Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคอมตัว ในงบ ไม่เกิน 50,000 นะครับ ก็แค่เครื่องนะครับ ก็อยู่ประมาณ 40,000 ต้นๆนะ เครื่องนะครับ อันนี้ก็ ถ้ารวมพวกโต๊ะพวก คีย์บอร์ด พวกเมาส์ พวกจออะไรไปด้วยก็เกือบ 50,000 อยู่ครับ เกือบๆนะพวกหูฟังอะไรเงี้ย ก็ นี่ครับประมาณ 40,000 42,000 43,000 นะครับ ก็จะได้อันนี้เลยนะ อันนี้ประกอบจากแอดไว้เลยนะครับ นี่ อันนี้ล้ม มีชุดน้ำปิดอะไรครบนะก็ CPU ที่ใช้ก็จะเป็นตัว Ryzen 7 7800 X3D นะครับ ตอนนี้ก็ แนทไว้ก็อยู่ประมาณ 13,000 นะ ในบิลนะ 13,000 ตอนนี้เลย นี่ เล่นเอามาเล่นเกมโดยตรงนะครับ ไม่ได้เอามาแบบ ทำงานเนาะก็ <laughs> เอามาเล่นเกมอย่างเดียวครับตอนนี้ 7,800ครับ ตอนนี้ก็ปิดไป แรมเป็น 32 16 2 ตัวเป็น bus 5,600เอ้ย5,200นะครับตอนนี้ ไม่มี RGB นะ เพราะว่า มันอยู่ในงบประมาณ 42,000นะครับ ถ้าเพิ่มไปสัก 3-4 พันก็จะได้พวก RGB อยู่ หรือ ประกอบเองนะครับ จริงๆ ถ้าสั่งมาประกอบเองจะถูกกว่านะครับ อันนี้ผมประกอบจากแอดไว้นะ สั่งมาประกอบเองจะได้แรม bus เท่านี้แหละ แต่ว่าจะได้เป็นพวก RGB นะ อันนี้ก็ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องฟงเรื่องไฟอะ เมนบอร์ด อันนี้ก็ใช้ได้นะ9ใช้กับ X3D ได้นะครับตอนนี้ 560M B 560M ตัวนี้นะใช้กับ 9800 ก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน เป็นเมนบอร์ดรุ่นกลางๆครับ overclock ได้ไม่เยอะ จริงๆ 7800 ก็ไม่ น่าเอา overclock ครับ ก็เปิดได้แค่ X3D mode กับ XP เลยไม่จัดนะครับขี้เกียจ การ์ดจอเป็น 5020 นะครับ ตัวนี้นะ เป็นของ Galax ตอนนี้ ราคาในแอดไว้จะอยู่ประมาณ 10,500 มันอยู่ช่วงลดราคาพอดี มันเป็นช่วงวันนั้นมันเป็น 10.10 มั้ง ผมสั่งมันอยู่ที่ 10,500 เป็นตัว Galax นี่ เปิดดู ไฟ เป็นพัดลมขาวนะครับ ขนาดก็เท่า 4060 เลย นี่ SD ก็เป็น WD Blue นะ 1T ตัวนี้ อันนี้ผมแบบ list เองทั้งหมดเลยนะครับ อยู่มันแบบควบคุมงบนะ โอเค ต่อไปชุดน้ำ อันนี้ตอนแรกผมว่าจะเอา2ตอน ตอนแรกผมจะเอา2ตอนแต่บอกแอดไว้เขาบอกว่า ถ้าใช้ 7,800 อ่ะแนะนำเป็น3ตอนไปเลย ตอนนี้3,000 3,500ชุดน้ำตัวนี้ เฮ้ย หรือเปล่าวะ น่าจะเอ้ยไม่ 3,500 น่าจะ 3,000 ต้นๆนะตัวเนี้ย Cooler Master 360L ตอนนี้ สีดำนะครับ3ตอน ประมาณนี้เลย นี่ เย็นมากครับ ดู มันอยู่ในห้องแอร์ได้เลยครับ อันนี้มันก็เลยเย็นเจี๊ยบเลยตัวเนี้ย โคตรเย็นเลย ในเคสอะ คือเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนอะ เย็นเหมือนเดิม เย็นเจี๊ยบ power ก็เป็นทับเกมมิ่งนะครับ ตัวนี้750 บาท อันนี้พอๆเหลือๆนะครับ ใช้กับ 9,000 เอ้ยใช้กับ 9,800 ก็ได้ เข้ามาละ ทั้งหมดนี้ประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับ ถ้าไม่รวมจอรวมโต๊ะเนี่ย ผมซื้อโต๊ะซื้ออะไรใหม่หมดเลย เนี่ยแผ่นรองเมาส์ก็ ใน TikTok เนี่ย TikTok เลย ประมาณ 89 บาท อันเนี้ย อ่ะ เคสลืมบอกเลย เคสเป็นเคส Cooler Master เหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ Gigabyte ตอนนี้เกือบ 3,000 ได้มั้ง ประมาณ 2,500 นะครับ เคสตัวนี้ ใหญ่มากครับ ดูขนาดดิ อย่างเหลือ ดูดิอย่างโล่งอ่ะ จอก็ของ MSI ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับ เอ๊ะ เข้าไปดูในหน้า Windows เลย ผมลงอะไรไปบ้าง นะครับ ก็สำหรับก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาเข้ามาใน Star Town นะครับ Windows ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Windows 10 Kernel OS นะครับผม ก็จะเป็น Windows เนี่ย มันไม่เหมือน มันเป็น Windows แบบโบราณหน่อยอ่ะ มันเป็น Windows เถื่อนนะ <laughs> Windows ที่ไม่มีการป้องกันเหี้ยอะไรเลยครับ คือเข้าเว็บฝรั่งตดใส่ปุ๊บ น่าจะโดนไวรัสแตกเลยนะครับตอนนี้ อ๋อไม่เหมาะกับสำหรับคนที่ใช้ทำงานนะครับ ก็คอมผมเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะ ไม่ได้เข้า Google อะไรหนักๆ ก็ดูแค่ YouTube อันนี้ประมาณนี้ ลืม ร้านเรารับสอนลง Windows นี่100เดียวพอค่าเสียเวลา อันนี้พวกนี้ฟรีอยู่ละ ใครโง่นะครับ ไปลงร้าน700-800นะครับ คือขั้นมีแฟลชไดรฟ์เนี่ยผมท่านมาร้านผมนะครับ ผมสอนเลยนะครับ ไม่ลงให้นะครับ สอนให้ท่านลงเป็นนะแป๊บเดียวเลย เป็น จำได้หมด ลงแป๊บเดียวนะครับจำได้หมดเลย นี่ 100เดียวนี่คือค่าเสียเวลาครับก็นั่งอยู่นานหน่อย เตรียมแฟลชไดรฟ์มา8กิกขึ้น ห้ามต่ำกว่า8กิกสอนลงเลยนะครับ Windows ไหนก็ช่างสอนลงหมด 11 ธรรมดา 10 ธรรมดา Windows ตรง Windows แต่งแอดลงแอดลาสอนลงได้หมดเลยนะครับ เตรียมแฟลชไดรฟ์แค่แฟลชไดรฟ์มาตัวเดียว พอ100เดียวจบ ไม่ต้องไปบูตเพิ่มนะครับ แบบว่าจะไปเชื่อนะครับ แบบ ลง Windows พร้อมตัวบูตโอ้ นี่ Windows นี้ ลงปุ๊บมึงไม่ต้องบูตมึงเล่นเลย ไปบูตเพิ่มไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มไหมเพราะว่า ปกติ Windows Kernel เนี่ย มันจะ ปิด service พวกที่แบบไม่จำเป็นต่อ Windows ปิดแม่งให้หมดอะสำหรับเล่นเกมเลย ปิดทุกอย่างอะ background อะ สอนลงนะครับ รับสอนเลยแหละ จับมือสอนอะ ก็ Star Town นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ คอมใครแรงก็ช่างนะครับ มานั่งเล่นนะครับ เฟรมก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ คนในประเทศนะ963นะครับ ซึ่งน้อยกว่าเซีย ประเทศไอเซิร์ฟเซียซิตี้ที่ผมไปเล่นเมื่อวาน คือ คน1,200ครับผมไปเล่นกลางเมืองครับไฟ ซ่อมไฟอ่ะ ยังวิ่งเกือบ300วิ่ง300กว่า ดู Star Town ดิเนี่ยยืนคนเดียวเนี่ยอ่ะดูดิเฟรมแค่เนี้ย คนน้อยกว่าเซียแหละ เซิร์ฟมันเป็นที่เซิร์ฟด้วยนะครับเฟรมเยอะเฟรมน้อยอ่ะ ผมยอมรับเลยว่า Star Town เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่กินเฟรมเยอะที่สุด จริงพวกแฟมิเลียพวกแฟมยูเนี่ย ยัง 300กว่าเวลาอยู่อย่างเงี้ยกลางเมืองตรงเนี้ย อ่ะ ดู setting ภาพ setting ภาพนะครับ ปิดทุกอย่างเลย เปิดเงาครับ normal ปิดลงปิดหลอดหลอดก็ครึ่งเดียวนะครับก็อันนี้โหลด map เปิดประมาณนี้พอเล่น Star Town เมืองอื่นไม่ต้องเปิดก็ได้นะอันเนี้ย เมืองอื่นไม่ต้องเปิดก็ได้ Star Town นี่ต้องเปิดนะครับไม่เปิดมึงรถมึงตก map นะคอมแรงมันก็ตก map ดีนะนี่แรม32เลยนะ ไอ้เหี้ย ประมาณนี้เลย setting ภาพกับไอ้7800ครับ นี่ เล่น Full HD ปกติ ดูเนี่ยวิ่งให้200ไปเซียเนี่ย300กว่า ผมขี้เกียจเข้าไง ไม่มี ยังไงไม่มีรถขับอ่ะ รถแม่งอยู่ในทาวไม่มีเงินแน่โดนจับ อ่ะขับรถ กลางเมืองให้ดูว่าเฟรมมันวิ่งเท่าไหร่ ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ตัดสินใจที่อยากได้แบบ 9,800 7,800 นะครับก็ถ้างบ สัก 40,000 เนี่ย ก็ไป 7,800 แทนดีกว่านะครับโอ้เขาจะแข่งรถกันไหมเนี่ย เอา โอ้ยฮัลโหลครับเมืองเป็นไรครับ เอา แล้วมันขับได้ไหมเนี่ยรถ NPC เนี่ย เฮ้ย ไอ้เฮียก็นึกว่าใครอะ NPC สัตว์ เมืองเนี่ยสตาร์ทาวน์ไม่ชอบเป็นอย่างนี้นะคน เมืองอื่นไม่มีนะครับมีแค่เมืองนี้นะ เฟรมก็น้อยนะ อันนี้ก็ใช้ ReShade เลยนะครับนี่ โอ้ โอ้ อ๋อเมื่อกี้ผมมายืนแซมเลี่ยมดูตรงนี้นะครับเหมือนเขาจะมี story นะจากเซอร์นะเตรียม เมื่อกี้เลยมานั่งดูแม่งเฟรมเนี่ย50ไอ้เหี้ยนี่นะนี่คือเฟรมกลางเมืองนะ ขับรถแรงๆนะ เฟรมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว 7800 X3D นะครับ กับ 5060 นะ คือ FiveM มันกินแค่ CPU นะครับคือ ท่านมี 9800 ท่านใช้พวก 3050 3060 ก็พอแล้ว setting ภาพเนี่ยปรับ แค่นี้ปรับ normal อ่ะพอใช้ ReShade เอา คำแค่ ไม่รู้ว่า 9800 มันจะวิ่งเท่าผมไหมนะหรือเยอะกว่าผมนิดนึงเพราะว่าผมไปลง Windows เคยนี้นะผมเห็นคนอื่นเขาใช้ 9950 พวก 9800 อะไรเงี้ย เท่าๆผมเลยนะเพราะว่าเขาใช้ Windows ธรรมดาไม่ได้แบบ คือเขา stream ด้วยอ่ะผมไปดูอ่ะก็วิ่งครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยวิ่งเฟรมอ่ะ โอ้เจ็บแม่ อ่ะ เอาเดี๋ยวไปสภากันเนี่ยคนเยอะนะตอนนี้น่าจะคนเยอะอยู่ สภาเนี่ยเดี๋ยวดิ เฟรมมันจะเยอะไหม200 กว่านะครับ โอ้ กูมีกองซ่อมไหมเนี่ย มีอยู่ อันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ ว่าจะมาหายอดเอ้า แล้วก็ไปกินข้าวไอ้เหี้ย โอ้เฮ็ดดีไว้ แม่ง กูนึกว่ากล่องซ่อมแม่งกดกินข้าวไอ้เหี้ย ข้าวแม่งจานละ 4,000 เว้ย นี่ เฟรมมันเท่านี้เลยนะครับ 7800 นะ กับ Windows Kernel ไม่บูตเพิ่มนะครับคือไม่ได้บูตอะไรเลยนะครับ เมนบอร์ดก็ปรับแค่ XMP นะครับเปิดแค่ XMP นะครับ ผมไปลองเปิดแล้วอีก 3D โหมดอะของใน เมนบอร์ดอะที่ว่ามันสามารถปรับ X3D มันปรับได้นะครับ Turbo Mode อะ มันเป็นเมนบอร์ดของ ASUS นะ ไปปรับ Turbo Mode มาเล่นนะครับเฟรมแม่งเท่าเดิมนะครับ ไปถาม GMT มันบอกว่า ผ่อนเสียงเกมก่อน ผ่อนยังไงวะ ไปถาม GPT มันบอกว่า 7800 เปิด Turbo Mode เนี่ย เปิด X3D Mode เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะ หรืออาจจะไม่ได้ช่วยเลยนะครับ มันเหมาะสำหรับเปิดพวก 9800 ขึ้นนะครับ 9800 มัน overclock อะไรได้เยอะกว่านะครับ ซึ่งเมนบอร์ดของเรามันเป็นเมนบอร์ดกลางด้วยนะครับ คือไม่ได้ใช่แบบว่า เอ้า เก็ตแม่เลยเดี๋ยวก็ใส่กันหรอก ไอ้เหี้ยรถกูเพิ่งซ่อมมาแล้วแม่งเลือดกูเหลือเครื่องหนึ่งเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวเบียด โอ้นี่นอกเมืองแล้วนะครับมาสภานะ เฟรมเหลือ200อะ โอ้เมืองอื่นไม่น้อยขนาดนี้นะครับ คือ ถ้าท่านจะเล่นสตาร์ทาวน์แล้วไฟใหญ่ๆนะครับก็คอมต้องแรงนะครับคอมกากก็คือ ก็ คิดหนักอยู่แล้วก็น่าจะตีใครไม่ตายเลยนะครับนอกจากท่านจะไปใช้นน ซิมดง CMD อ่ะดูเฟรมกระชากด้วยอูเหลือ100เดียวอ่ะมาสภา โอ้80โอ้ ตรงนี้คนเยอะนะ อ่ะเหลือ80 70 80ขออนุญาตมาเสียกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ7ย้ำนะครับ7,800 7,800แล้วนะครับ
ได้เป็น
ไม่ได้บา
พันละกัน
boost FPS อะไรเลยนะเพราะว่าไม่เหมาะ
เสื้อยืด
ลง Windows Kernel มันก็บูตมาให้แล้ว
แค่นี้ใช่ไหมจ้า
ส่วนกางเกงผมก็อยากให้หลีกเลี่ยงดำนะมันจะได้ไม่งงไปใหญ่
ได้ครับได้ได้
นี้ก็สภาเอาเบอร์เอาอะไรไปยื่น
เนี่ยโอ้ย
SMD 9098
แก๊งใหญ่เขามีเรียนะ ส่วนเราแม่งเป็นแค่ชาวนาแบบยากจนอ่ะ ไอ้เหี้ยเฟรมแม่งเหลือแค่นี้อ่ะ ไม่ได้บะเอ้ย
ได้ยินเสียงพี่ปูนพูดดิพี่
ไม่ได้บูตอะไรเพิ่มเลยนะครับเพียวๆ Windows 10 Kernel OS
ครับ
ขออนุญาตย่อ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว 7800 X3D กับเกม Fivem นะครับผม เฟรมก็อยู่ประมาณนี้เลย จอผมไม่ smooth เนี่ยไม่รู้น่าจะไม่ได้จะปรับเหนือจอหรือเปล่าเนี่ย มันไม่รู้อ่ะมันต้องปรับตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยว่าจอผมเป็น100 เฮิร์ตซ์ไง อ๋อยังอัดอยู่ นี่กูสไนด์แล้ว อ๋อ เนี่ยจอ100 เฮิร์ตซ์ก็จะประมาณนี้เลย100เฟรมอะ สภานะเนี่ย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา โชว์ ประสิทธิภาพ CMD ตัวใหม่นะ คือตัวใหม่ที่ผมจะทำต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะเป็นตัวเน้น หัวแข็งนะครับ คือสำหรับใครที่ต้องการ เข้าไปแล้วไม่ตายง่ายๆนะครับอากิระก็แข็งแหละนะครับ แต่ว่าคอมผมเนี่ยมันใน training หรือ roleplay ไปเล่น fight ใหญ่ๆครับ หัวบางมากครับ เพราะว่าเฟรมมัน200 300แล้ว คือหัวอย่างบางครับ หัวบางมาก เนี่ยอากิระโดนร้องบ่อยอยู่นะ คือลูกค้าเขามาให้ มาเช็คเขาลูกค้าเขาลนเช็คมาเยอะพอควรนะครับสำหรับ คนที่ใช้อากิระนะ ย้ำนะค่าขาวก็เช็คไม่เจอนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนรูปแบบอัพค่าใหม่มาแล้วอัพนานแล้วแหละ ตั้งแต่ก่อนที่มันจะเป็นดอทแบทอ่ะ ก็ค่าก็อัพตั้งแต่วันที่30อ่ะ ตอนนี้ก็ วันที่10ละตอนนั้นก็จะเป็นค่าใหม่ละ เน้นหัวแข็งขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราจะทำโปรเจกต์ตัวใหม่ที่เน้นหัวแข็งไปเลย ไม่มีอะตัวลงตัวลำไม่เน้นแข็งอย่างเดียว คิดว่าค่าขาวทำได้ไหมล่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูโปรเจกต์เนี้ย มีร้องอ่ะ ล่างข้างๆอ่ะ กล้ามาวัดไหมล่ะแบบพวกค่าขาวอ่ะ ขายแม่ง400-500เป็นพันอ่ะ กูวัดได้หมดอ่ะร้านกูอ่ะค่าขาวอ่ะ เห็นผลจริง กูปรับแบบปรับวิจัยหนักอยู่พอควรอ่ะ ไอ้เหี้ย อ่ะดีเล่นก็ออกไป64แล้วก็เข้ามาซื้อได้นะครับ ตอนนี้เหมาะสำหรับคนที่คอมกากแล้วอยากคีนะครับ คอมผมใช้แม่งตีหลังแม่งอย่างบ่อยนะครับ ผมถอดด่วนเลยแม่งมันไม่สนุกครับ มันตีพังเกินนะครับ คือไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับ คอมแรงแล้วมาเล่น CMD ตัวดีเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมอัดคลิปไว้แล้วแหละเดี๋ยวผมเอาคลิปลงคลิปหน้าให้ดูเดี๋ยว สำหรับตัวดีเล่นนะครับดีเล่นแล้วก็ใช้กับคอมที่300เฟรมประมาณผมอะ โคตรเกรียน <laughs> บอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับ ตีหลังพังเลยครับ คือเหมือนใช้โปรเหมือนพวกคอมกากใช้โปรครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม